คลิปนี้พี่ก็จะมาเล่าเหตุการณ์เฉียดตุย เฉียดตุยเย่ในวัยเด็กของพี่อะนะ เป็นเหตุการณ์ร้ายแรงมาก จะเล่าย้อนไปตอนพี่อายุประมาณแปดขวบ ตอนนั้นเราอยู่บ้านลุงเนาะ สมัยนั้นน่ะ การปกครองตามท้องถิ่นทั่วๆไปตามชนบทตามดงตามตัวตำบลที่ห่างไกลอะเนาะ ก็จะมีการคัดเลือกเลือกตั้งผู้ใหญ่เลือกอะไรกันอย่างเงี้ย ทีนี้หมู่บ้านที่พี่อยู่อ่ะก็มีการเลือกผู้ใหญ่มาคนนึง ผู้ใหญ่คนเนี้ยแกชื่อผู้ใหญ่เผา พอแกได้เป็นผู้ใหญ่เสร็จปั๊บอ่ะแกก็ทำงานทำอะไรปกติแหละ แต่ทีนี้ผู้ใหญ่เผาเนี่ยแกก็เป็นคนดีอะนะ แต่ว่าแกทำอะไรเนี่ยแกจะชอบอวด เวลาแกมีอะไรมา แกจะมาอวด แกจะมาเล่าให้ลูกบ้านฟังตามภาษาของคนที่ entertain แกก็ถึงได้เป็นผู้ใหญ่ไง คือคนที่กล้าอวดกล้าพูดสมัยก่อนนะนะ คนชาวบ้านทั่วไปเขาชอบเลือก ทีนี้ที่บ้านลุงพี่เนี่ยมีผู้ใหญ่กำนันสสอะไรเงี้ยไปมาหาสู่กันเยอะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครจะมาเลือกตั้งมาอะไรเงี้ยก็จะมาที่บ้านลุงพี่ แกรู้จักคนเยอะ ผู้ใหญ่เผาอ่ะ แกก็จะไปมาหาสู่ที่บ้านลุงเป็นประจำเหมือนกัน ทีนี้ช่วงนั้นอ่ะรัฐบาลเขาจะเปิดให้ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันที่เป็นฝ่ายปกครองในท้องถิ่นเนี่ยสามารถจะมีอาวุธครอบครองเป็นของตัวเองได้ กฎหมายมันเปิดเป็นปสระอืนสวัสดิการ บางคนก็ เก้า เอ็ม เอ็ม มั่ง บางคนก็ สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม บางคนก็ปสระอืนยาวบ้าง ทางราชการอ่ะเขาก็จะทยอยส่งใช่ไหมอ่ะอันนี้ไปหมู่บ้านนี้ก่อนเนาะไปหมู่บ้านนี้ ผู้ใหญ่เผาอ่ะแกก็ขอไปเหมือนกัน แกได้มาเป็น สิบเอ็ด มม แต่ว่าพี่เป็นเด็กพี่พี่ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นปสระอืนแบบไหน พอแกได้มาปุ๊บแกมาที่บ้านลุงเลย แกก็มาคุยว่าเนี่ยบ้านนั้นนะได้รุ่นนี้คนนี้ได้ยี่ห้อนั้นคนนั้นได้รุ่นนู้นคือมาโฆษณาสรรพคุณกันนั่นแหละ พี่เนี่ยนั่งมันจะมีอ่าสมัยก่อนเขาจะเขาเขาเรียกว่ามันจะเป็นแคร่เนาะแคร่เนี่ยมันจะเป็นไม้ไผ่ แต่แคร่อีกแบบหนึ่งก็มีก็คือมันจะเป็นแคร่ไม้จริง ก็คือเป็นแคร่แล้วก็ตีด้วยไม้จริงเลย พี่ก็จะนั่งอยู่เอ่อพี่นั่งอยู่กับพื้น ก็คือเหมือนแคร่เขานั่งกันอยู่ใช่ไหมเขาจะนั่งบนแคร่ไม้จริงกัน แต่พี่อ่ะไม่ได้นั่งบนแคร่ พี่นั่งอยู่ตรงตรงหลังแคร่ หลังแคร่ก็คือนั่งบนพื้น นั่งบนพื้นดินเนี่ยก็คือเราก็เล่นอะไรของเราอยู่ คนผู้ใหญ่คนโตเขาก็นั่งอยู่บนแคร่เขาก็นั่งคุยกัน ไอ้หัวเราก็พ้นแคร่มาหน่อยๆ เพราะเรายังเด็กอยู่เรายังไม่โต แล้วก็นั่งดูเขาคุยกัน เรานั่งข้างหลังเขาอ่ะ ส่วนเขาอ่ะนั่งเขาอ่ะนั่งกันอยู่เรียงเรียงนั่งคุยกัน บางคนก็นั่งบนโต๊ะเนี้ย แล้วเราอ่ะนั่งอยู่ข้างหลังเขา เรานั่งนั่งอยู่เยื้องๆข้างหลังผู้ใหญ่เผา ผู้ใหญ่เผาแกก็คุยเขาไปคุยไปคุยไปเสร็จปั๊บแกก็หยิบออกมา แกหยิบปืนออกมา จังหวะแกหยิบปืนออกมาเนี่ย เหมือนแกเหมือนแกจะชักขึ้นลำหรืออะไรไม่แน่ใจนะคือปกติเนี่ยให้เรานึกว่าเวลาเรานั่งอย่างนี้ใช่ไหมคนที่นั่งข้างหน้าน่ะ มีใช่ไหมแล้วเวลาคนที่เขาเล่นปืนเออเล่นปอสระอืนเนี่ยเขาจะเขาจะไม่หันไปทางคนเขาจะหันขึ้นลำเขาจะหันไปข้างหลังแล้วขึ้นลำ ไอเราอยู่ข้างหลังแก พอแกชักขึ้นลำเนี่ยเหมือนกับนิ้วแกเข้าโก่งไกหรือไงไม่รู้อะ พอแกชักขึ้นลำฟับเหมือนแกแกแกเอาไอ้นี่ออกแล้วนะแกเอาแม็กเอาแมกกาซีนออกไปแล้ว แล้วน่าจะมีลูกค้างลำกล้องแหละ แกชักฟับ มัน แบงขึ้นมาเลย ทุกคนตกใจหมดเลยพี่เองพี่นั่งข้างหลังพี่ก็ตกใจ เพราะว่าหัวเราพ้นแค่มันนิดเดียว ทุกคนหันมามองพี่ทุกคนหันมามองพี่เป็นตาเดียวกันเลยเพราะพี่อยู่ข้างหลังแกพอดี เชื่อไหมว่า ไอ้ตรง ตรงแคร่พื้นแคร่ ที่อยู่อย่างอย่างพี่นั่งนี้ใช่ไหมผู้ใหญ่เผานั่งอย่างนี้ พื้นแคร่ที่มันอยู่ตรงหน้าพี่เนี่ย มันเป็นร่องเลย เฉียด เฉียดไปนิดเดียวมันเป็นร่องเฉียดเข้ามาที่พี่เนี่ยเฉียดเฉียดไปนิดเดียวเฉียดหัวไปนิดเดียวเอง คนโตทุกคนตกใจหมดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เผาแกหน้าซีดแบบหน้าซีดหน้าถอดสีเลยอ่ะ แต่พี่ก็พี่ก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กอ่ะเราก็แค่หูดับหูดับก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก จนผู้ใหญ่เผาแกหน้าซีดแล้วแกก็ ขอโทษขอโพยใหญ่แล้วแกก็กลับบ้านแกกลับบ้านตอนนั้นเลยแต่พี่อ่ะบอกตรงว่าตอนนั้นอ่ะ มันหูดับหูอื้อไปหมดเพราะมันอยู่มันอยู่ใกล้มากนะมันอยู่ใกล้มาก อันเนี้ยก็เป็นเหตุการณ์ที่เฉียดแบบ นิดเดียวจริงๆถ้าเข้าอีกนิดเดียวก็อีกแค่เซนสองเซนก็เรียบร้อยพี่แล้วนะ อันเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องนึงเป็นอุทาหรณ์เลยว่าเวลาเราจะเล่นของที่มันอันตรายหรือของพวกเนี้ย มันประมาทไม่ได้เลยนะถ้าใครมีหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เราถ้าเรามีพ่อแล้วพ่อมีปอสระอืน น้องๆนะอย่าไปเล่นอย่าไปหยิบมันอันตรายจริงๆไม่ต้องไปยุ่งเลย ทางที่ดีไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปสนใจดีที่สุด ไม่ได้เลยนะพี่บอกเลยมันอันตรายมาก สำหรับคลิปนี้พี่ก็มีแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ก็จะหาเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังใหม่ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย